การนำเสนอวิธีการเข้าออกภายในอาคารผลิตยาน้ำและยากึ่งแข็งหรืออาคาร บี ของโรงงานผลิตเภสัชภัณฑ์ในพระดำริ ตาม SOP PD ศูนย์หนึ่งหนึ่ง Revision หนึ่ง เนื้อหาในการนำเสนอนี้ประกอบด้วย เจ็ด หัวข้อ ดังนี้ หนึ่ง วัตถุประสงค์ สอง ขอบเขต สาม นิยามศัพท์ สี่ ผู้รับผิดชอบ ห้า การแต่งกายเพื่อเข้าออกบริเวณผลิต หก การแต่งกายเพื่อเข้าออกบริเวณพื้นที่คลัง และ เจ็ด การแต่งกายเพื่อเข้าห้องบรรจุทุติยภูมิ หัวข้อที่ หนึ่ง วัตถุประสงค์ เพื่อใช้เป็นวิธีการปฏิบัติในการเข้าออกภายในอาคารผลิตยาน้ำและยากึ่งแข็ง และป้องกันการปนเปื้อนของสิ่งแปลกปลอมหรือปัจจัยภายนอกอื่น ๆ เข้าสู่บริเวณผลิตยาน้ำ ยากึ่งแข็งหรืออาคาร บี หัวข้อที่ สอง ขอบเขต เอกสารวิธีปฏิบัติงานฉบับนี้ครอบคลุมวิธีการปฏิบัติในการเข้าออกพื้นที่ผลิตและพื้นที่คลัง ของอาคารผลิตยาน้ำและยากึ่งแข็งหรืออาคารบีณโรงงานผลิตเภสัชภัณฑ์ในพระดำริ หัวข้อที่ สาม นิยามศัพท์ พื้นที่ผลิต หมายถึง หนึ่ง พื้นที่ที่มีการผลิตยาน้ำและยากึ่งแข็งและมีการบรรจุหีบห่อขั้นต้นหรือ Primary Packing การผลิตภายในอาคารมีการควบคุมระดับความสะอาดตามมาตรฐาน จี เอ็ม พี และ ไอ เอส โอ หนึ่งสี่หกสี่สี่ ได้แก่การควบคุมจำนวนอนุภาคและปริมาณเชื้อจุลินทรีย์ในสภาวะแวดล้อมให้อยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดโดยมีระดับความสะอาดเป็นเกรดดีขึ้นไป นอกจากนี้ยังมีการควบคุมความดันเพื่อความเป็นห้องสะอาด สอง บริเวณที่มีกระบวนการดำเนินการผลิตตั้งแต่เริ่มชั่ง ผสมวัตถุดิบ จนได้เป็นผลิตภัณฑ์บรรจุเสร็จ พื้นที่คลัง หมายถึง บริเวณนอกพื้นที่ผลิตสำหรับเก็บวัตถุดิบตั้งต้นหรือ raw material วัสดุบรรจุภัณฑ์หรือ packaging material ผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปหรือ Finished Product พื้นที่สำหรับรับและส่งออกวัสดุและผลิตภัณฑ์หรือ Main Material Airlock และพื้นที่สำหรับบรรจุหีบห่อขั้นสุดท้าย Secondary Packing ชุดคลุมเต็มตัว หมายถึง ชุดที่สวมปกคลุมร่างกายทั้งหมดตั้งแต่ศีรษะถึงข้อเท้าผลิตจากผ้าชนิดไม่ปลดปล่อยเส้นใยหรือ lint free หมวกคลุมผมหรือ hairnet หมายถึง หมวกสำหรับสวมครอบศีรษะ เพื่อเก็บเส้นผมและครอบใบหูให้เรียบร้อย หน้ากากอนามัย หมายถึง หน้ากากสำหรับสวมปิดปากและจมูก ถุงมือยางหรือ rubber glove หมายถึง ถุงมือยางสำหรับสวมใส่มือทั้งสองข้าง เป็นถุงมือชนิดไม่มีแป้งหรือ powder free รองเท้าสีเขียว หมายถึง รองเท้าโรงงานสีเขียวสำหรับใส่ภายในบริเวณนอกเหนือจากบริเวณผลิต รองเท้าพื้นที่ผลิต หมายถึง รองเท้าสำหรับสวมใส่เป็นชั้นแรก ก่อนการใส่ชุดคลุมเต็มตัวเพื่อเข้าสู่พื้นที่ผลิต รองเท้าหุ้มแข้ง หมายถึง รองเท้าหุ้มแข้งสำหรับใส่กับชุดคลุมเต็มตัว เพื่อเข้าสู่ภายในบริเวณพื้นที่ผลิต รองเท้าส่วนตัว หมายถึง รองเท้าสำหรับใส่ภายนอกอาคารผลิตยา อุปกรณ์นิรภัยส่วนบุคคล Personal Protection Equipment พี พี อี หมายถึง อุปกรณ์นิรภัยส่วนบุคคลเช่นแว่นตา ผ้าปิดปากกันสารระเหยเป็นต้น บุคคลภายใน หมายถึง บุคลากรของโรงงานผลิตเภสัชภัณฑ์ในพระดำริ และบุคคลภายนอก หมายถึง บุคคลภายนอกที่มิใช่บุคลากรของโรงงานผลิตเภสัชภัณฑ์ในพระดำริ หัวข้อที่ สี่ ผู้รับผิดชอบ บุคลากรภายในโรงงานผลิตเภสัชภัณฑ์ในพระดำริ และบุคคลภายนอกที่ต้องการเข้าออกอาคารผลิตยาน้ำและยากึ่งแข็งอาคาร บี ให้ปฏิบัติตามขั้นตอนที่กำหนดในเอกสารนี้ เขตพื้นที่ผลิตและพื้นที่คลังอาคารผลิตยาน้ำและยากึ่งแข็ง อาคาร บี พื้นที่สีเทา หมายถึง พื้นที่ผลิต และพื้นที่สีเขียว หมายถึง พื้นที่คลัง ดังรูป หัวข้อที่ ห้า การแต่งกายเพื่อเข้าออกบริเวณผลิต สำหรับการแต่งกายเพื่อเข้าพื้นที่ผลิต หากเป็นบุคคลภายนอก ให้บันทึกรายละเอียดในแบบบันทึกการเข้าออกพื้นที่บริเวณผลิต ตามแบบฟอร์ม เอฟ เอ็ม พี ดี ศูนย์เจ็ดศูนย์ หมายเหตุ หากเป็นนักศึกษาฝึกงานหรือพนักงานทำความสะอาด ที่ผ่านการอบรมวิธีการเข้าออกภายในอาคารผลิตยาน้ำและยากึ่งแข็ง อาคาร บี และอบรมหลักปฏิบัติที่ดีด้านสุขอนามัยในพื้นที่ผลิตและพื้นที่คลังแล้ว ไม่ต้องลงบันทึกเข้าออกพื้นที่บริเวณผลิตสำหรับบุคคลภายนอก ขั้นตอนการแต่งกายเพื่อเข้าพื้นที่ผลิต ให้ถอดรองเท้าส่วนตัว แล้วเก็บที่ชั้นวางรองเท้าบริเวณหน้าอาคาร เก็บของใช้ส่วนตัวไว้ที่ล็อกเกอร์ แล้วจึงสแกนหน้า ลายนิ้วมือเพื่อเข้าอาคารผลิต หมายเหตุ ในกรณีเป็นบุคลากรภายในของหน่วยงานอื่น หรือเป็นบุคคลภายนอก ให้ดำเนินการโดยบุคลากรฝ่ายผลิตหรือผู้ที่ได้รับมอบหมาย โดยหัวหน้าฝ่ายผลิตหรือผู้รับผิดชอบงาน ทั้งนี้ต้องได้รับการอนุญาตให้เข้าพื้นที่ได้โดยหัวหน้าฝ่ายผลิต สวมหน้ากากอนามัยและหมวกคลุมผม โดยหน้ากากอนามัยจะต้องสวมให้กระชับกับใบหน้า หมวกคลุมผมจะต้องเก็บปิดไรผมทั้งหมดและครอบใบหูทั้งสองข้าง นั่งที่ม้านั่งข้ามหรือ crossover bench และหมุนตัวข้ามมาอีกฝั่งเพื่อใส่รองเท้าสีเขียว จากนั้นยืนบนแผ่นกาวดักฝุ่นในห้องเปลี่ยนรองเท้า แล้วเดินเข้าห้องแผ่น ล้างมือที่อ่างล้างมือด้วยสบู่และน้ำให้สะอาด จากนั้นเป่ามือให้แห้งโดยปฏิบัติตาม SOP PD ศูนย์ห้าเก้า ใช้ศอกหรือหัวไหล่ดันประตูเพื่อไปยังห้องเปลี่ยนชุด หยิบชุดคลุมเต็มตัวและรองเท้าหุ้มแข้งบริเวณผลิตที่จัดวางบนชั้นวาง สวมชุดคลุมเต็มตัวให้เรียบร้อย โดยระมัดระวังไม่ให้ชุดสัมผัสพื้น รูดซิปและติดกระดุมให้มิดชิด ถอดรองเท้าสีเขียวออกแล้ววางที่ชั้นเก็บรองเท้าของม้านั่งข้าม สวมรองเท้าพื้นที่ผลิตและรองเท้าหุ้มแข้งโดยนั่งที่ม้านั่งข้าม หมุนตัวข้ามม้านั่งข้ามเพื่อสวมรองเท้าทีละข้าง โดยไม่ให้เท้าเปล่าสัมผัสพื้นด้านในบริเวณผลิต สวมถุงมือยางให้คลุมปลายแขนเสื้อชุดคลุมเต็มตัวทั้งสองข้าง พ่นมือด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ สำรวจความเรียบร้อยของเครื่องแต่งกายที่กระจก ใช้ศอกหรือหัวไหล่ดันประตูเข้าสู่บริเวณผลิต รูปภาพการแต่งกายเพื่อเข้าพื้นที่ผลิต การแต่งกายเพื่อออกพื้นที่ผลิต ถอดรองเท้าหุ้มแข้งและรองเท้าพื้นที่ผลิต โดยนั่งที่ม้านั่งข้าม หมุนตัวข้ามม้านั่งข้ามมาอีกฝั่งเพื่อถอดรองเท้าทีละข้าง โดยไม่ให้เท้าเปล่าสัมผัสพื้นด้านในฝั่งบริเวณผลิต นำรองเท้าพื้นที่ผลิตและรองเท้าหุ้มแข้งซึ่งต้องรูดซิปแล้วใส่ลงถังพลาสติกที่จัดเตรียมไว้ให้ ถอดชุดคลุมเต็มตัวออก ทำการรูดซิปให้เรียบร้อย และนำชุดใส่ลงถังพลาสติกที่จัดเตรียมไว้ให้ ถอดถุงมือยาง ทิ้งลงถังขยะที่จัดเตรียมไว้ให้ สวมรองเท้าสีเขียว แล้วเดินออกไปยังห้องเปลี่ยนรองเท้า ยืนบนแผ่นกาวดักฝุ่นห้องเปลี่ยนรองเท้า ถอดรองเท้าสีเขียวเก็บในชั้นเก็บรองเท้าของม้านั่งข้าม โดยนั่งที่ม้านั่งข้ามและหมุนตัวข้ามมาอีกฝั่ง เพื่อออกไปด้านนอก ทิ้งหมวกคลุมผมและหน้ากากอนามัยลงถังขยะที่จัดเตรียมไว้ให้ จากนั้นกดปุ่ม Exit เพื่อออกจากอาคารผลิต บันทึกรายละเอียดในแบบบันทึกการเข้าออกพื้นที่บริเวณผลิตตามแบบฟอร์ม เอฟ เอ็ม พี ดี ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ลงชื่อและเวลาออก หยิบของใช้ส่วนตัวออกจากล็อกเกอร์ แล้วจึงเดินออกจากอาคารผลิต หัวข้อที่ หก การแต่งกายเพื่อเข้าออก บริเวณพื้นที่คลัง ถอดรองเท้าส่วนตัวแล้วเก็บที่ชั้นวางบริเวณหน้าอาคาร เก็บของใช้ส่วนตัวไว้ที่ล็อกเกอร์แล้วจึงสแกนหน้าเพื่อเข้าอาคารผลิต หมายเหตุ ในกรณีเป็นบุคลากรภายในของหน่วยงานอื่น หรือเป็นบุคคลภายนอก ให้ดำเนินการโดยบุคลากรฝ่ายผลิตหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายโดยหัวหน้าฝ่ายผลิต หรือผู้รับผิดชอบงาน ทั้งนี้ต้องได้รับการอนุญาตให้เข้าพื้นที่ได้โดยหัวหน้าฝ่ายผลิต สวมหน้ากากอนามัยและหมวกคลุมผม โดยหน้ากากอนามัยจะต้องสวมให้กระชับกับใบหน้า หมวกคลุมผมจะต้องเก็บปิดไรผมทั้งหมด และครอบใบหูทั้งสองข้าง นั่งที่ม้านั่งข้าม และหมุนตัวข้ามมาอีกฝั่งเพื่อใส่รองเท้าสีเขียว พ่นมือด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ ยืนบนแผ่นกาวดักฝุ่นในห้องเปลี่ยนรองเท้าแล้วเดินเข้าห้องแผ่น รูปภาพการแต่งกายเพื่อเข้าสู่พื้นที่คลัง การแต่งกายเพื่อออกพื้นที่คลัง ยืนบนแผ่นกาวดักฝุ่นห้องเปลี่ยนรองเท้า ถอดรองเท้าสีเขียวเก็บในชั้นเก็บรองเท้าของม้านั่งข้าม crossover bench โดยนั่งที่ม้านั่งข้าม และหมุนตัวข้ามมาอีกฝั่งเพื่อออกไปด้านนอก ทิ้งหมวกคลุมผม และหน้ากากอนามัยลงถังขยะที่จัดเตรียมไว้ให้ จากนั้นกดปุ่ม Exit เพื่อออกจากอาคารผลิต บันทึกรายละเอียดในแบบบันทึกการเข้าออกพื้นที่บริเวณผลิต เอฟ เอ็ม พี ดี ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ โดยลงชื่อและเวลาออก หยิบของใช้ส่วนตัวออกจากล็อกเกอร์ แล้วจึงเดินออกจากอาคารผลิต การแต่งกายเพื่อเข้าห้องบรรจุทุติยภูมิ ถอดรองเท้าส่วนตัว แล้วเก็บที่ชั้นวางบริเวณหน้าอาคาร เก็บของใช้ส่วนตัวไว้ที่ล็อกเกอร์ แล้วจึงสแกนหน้าเพื่อเข้าอาคารผลิต หมายเหตุ ในกรณีเป็นบุคลากรภายในของหน่วยงานอื่น หรือเป็นบุคคลภายนอก ให้ดำเนินการโดยบุคลากรฝ่ายผลิต หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายโดยหัวหน้าฝ่ายผลิตหรือผู้รับผิดชอบงาน ทั้งนี้ต้องได้รับการอนุญาตให้เข้าพื้นที่ได้โดยหัวหน้าฝ่ายผลิต การแต่งกายเพื่อเข้าห้องบรรจุทุติยภูมิ สวมหน้ากากอนามัยและหมวกคลุมผม โดยหน้ากากอนามัยจะต้องสวมให้กระชับกับใบหน้า หมวกคลุมผมจะต้องเก็บปิดไรผมทั้งหมด และครอบใบหูทั้งสองข้าง นั่งที่ม้านั่งข้าม crossover bench และหมุนตัวข้ามมาอีกฝั่งเพื่อใส่รองเท้าสีเขียว ยืนบนแผ่นกาวดักฝุ่นในห้องเปลี่ยนรองเท้า แล้วเดินเข้าห้องแผ่น เมื่อเข้ามาในพื้นที่ห้องบรรจุทุติยภูมิ สวมชุดคลุม สม็อก โดยหยิบจากตู้เก็บชุดคลุม เพื่อป้องกันการปนเปื้อนจากเศษฝุ่นภายนอกที่ติดมากับชุดไปเวช การแต่งกายเพื่อออกห้องบรรจุทุติยภูมิ ถอดชุดคลุม สม็อก เก็บในตู้เก็บชุดคลุม ออกจากห้องบรรจุทุติยภูมิไปยังห้องเปลี่ยนรองเท้า โดยยืนบนแผ่นกาวดักฝุ่น ถอดรองเท้าสีเขียวเก็บในชั้นเก็บรองเท้าของม้านั่งข้าม crossover bench โดยนั่งที่ม้านั่งข้ามและหมุนตัวข้ามมาอีกฝั่งเพื่อออกไปด้านนอก ทิ้งหมวกคลุมผม และหน้ากากอนามัยลงถังขยะที่จัดเตรียมไว้ให้ จากนั้นกดปุ่ม exit เพื่อออกจากอาคารผลิต บันทึกรายละเอียดในแบบบันทึกการเข้าออกพื้นที่บริเวณผลิต เอฟ เอ็ม พี ดี ศูนย์เจ็ดศูนย์ ลงชื่อและเวลาออก กรณีเป็นบุคคลภายนอก และหยิบของใช้ส่วนตัวออกจากล็อกเกอร์ แล้วจึงเดินออกจากอาคารผลิต ข้อกำหนด หนึ่ง เป็นผู้มีหน้าที่ปฏิบัติงานในบริเวณผลิตยาน้ำ และยากึ่งแข็ง หรือได้รับมอบหมายจากหัวหน้าฝ่ายผลิต หรือได้รับอนุญาตจากหัวหน้าฝ่ายผลิต สอง มีความรู้ ความเข้าใจในการจัดการกับกระบวนการผลิตหรือกระบวนการอื่น ๆ ที่ตนเองรับผิดชอบเป็นอย่างดี สาม มีความรู้ในหลักเกณฑ์ และวิธีการที่ดีในการผลิตยา สี่ มีความรู้ความเข้าใจในหลักการป้องกันการปนเปื้อน และตระหนักถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการปนเปื้อน ห้า บุคลากรภายในต้องผ่านการอบรมหลักปฏิบัติที่ดีด้านสุขอนามัยในพื้นที่ผลิตและพื้นที่คลัง SOP PD ศูนย์ห้าแปด หก ห้ามผู้เป็นพาหะหรือถูกวินิจฉัยว่าป่วยด้วยโรคติดต่อดังต่อไปนี้เข้าบริเวณผลิต วัณโรคอหิวาตกโรค ไข้ไทฟอยด์ อีสุกอีใส โรคบิด โรคหัด โรคดีซ่าน โรคตาแดง โรคเท้าช้าง โรคตับอักเสบ โรคผิวหนังติดเชื้อ โรคคางทูม โรคเรื้อน โรคติดเชื้ออื่นๆ เจ็ด ห้ามผู้มีแผลเปิดที่มือ ข้อมือ หรือส่วนของร่างกายที่เปิดเผยเข้าพื้นที่ผลิต ยกเว้นได้รับการประเมินและอนุญาตโดยหัวหน้าฝ่ายผลิต แปด ห้ามแต่งหน้า ทาเล็บ ใส่เล็บปลอม และฉีดน้ำหอมเข้าบริเวณผลิต เก้า ห้ามบุคลากรพูดคุยเล่น หรือหยอกล้อกันภายในบริเวณผลิต สิบ ห้ามนำอาหาร เครื่องดื่ม และยารักษาโรคเข้ามาภายในบริเวณผลิตโดยเด็ดขาด สิบเอ็ด ห้ามทำการเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ภายในบริเวณผลิต โดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้รับผิดชอบโดยเด็ดขาด สิบสอง ควรทำธุระส่วนตัวให้เสร็จเรียบร้อยก่อนการเข้าบริเวณผลิต เพื่อลดความถี่การเข้าออกบริเวณผลิต ขอบคุณที่รับฟังการอบรม SOP PD ศูนย์หนึ่งหนึ่ง หากฟังจบแล้วทำข้อสอบจาก คิว อาร์ Code ในรูปนี้ ขอบคุณค่ะ